มีพญานาคสองฝั่งนะครับ มีทางขึ้นอุโบสถสองฝั่งเลย สองคู่นะฮะ ปู่นินทการท่านก็ จะ ช่วยในเรื่องพลังชีวิตนะครับ คนที่กำลังท้อแท้ คนที่ กำลัง หมดไฟครับ มาได้นะ คาถาบูชาปู่นินทการเดี๋ยวเราเจาะให้ดู เป็นพญานาคปู่นินทการเหมือนกันครับ ทางด้านขวานี่พลังชีวิต ทางด้านซ้าย เป็นค้าขายดีนะฮะ โอเค โอ้อันนี้ เป็น เขาเรียกว่า กระทงใช่ไหมฮะ ฝีมือดีมากเลยฮะขนลุกเลย อันนี้มาถวาย แก้บนนะครับที่ ขอพรและสำเร็จนะครับ สวยมากเลย เหมือนมีชีวิตเลยนะครับ เย็นดีนะครับ วัดสวยมากนะครับ นี้ พระเสวกสุโขทัยนะครับ มา วัดสักใหญ่นะครับ เรา มาถู นะครับทำความ สะอาดอุโบสถวัดสักใหญ่นะครับ ก็ ขอพร นะครับขอโชคขอลาภนะครับก็มีคำอธิษฐานนะครับถูพื้นทำความสะอาดอุโบสถ วัดสักใหญ่ด้วยนะครับก็จะมี ข้อความดังนี้นะครับตั้งนะโมสามจบเสร็จแล้วก็ นะครับ เอ่ยชื่อนามสกุลนะครับขอ ข้าพเจ้านักรบรจนธนากรขออธิษฐานขอถูพื้นทำความสะอาด อุโบสถณวัดสักใหญ่ สัพพังอปะลาทังขมาทเมพันเตอุกาสะ ทวารัตตะเยนะกตังสัพพังอปะลาทังขมะทเมพันเตอุกาสะข มามิพันเต สาธุสาธุ เรา หลังจากอธิษฐานเสร็จนะครับเราก็ มาถูนะครับถือว่า เป็นการปฏิบัติธรรมะด้วยนะครับ ทำความสะอาด นะครับ เป็นการชะล้าง จิตใจด้วยนะครับ เป็นการสอนธรรมะอีกอย่างหนึ่งในตัวแล้วก็ ดีครับวัดวาจะได้สะอาดด้วย ดีใจจังเห็นเด็กตัวเล็กๆเข้าวัด